ลาอย่าไปใส่เด้อ โอเคบ่ ทำมาหากินช่วยกันน้อย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี นะลูกนะ โอเคนะ <laughs> อืมเอ้ยอ่ะเอาที่สบายใจ น้ำลายก็เป็นน้ำลาย บ่รู้ว่าข่อยกับเจ้าไผเป็นบ่เนาะน้องเนาะ น่ารักมากค่ะ เอฟ ซี จ๋า ยืดเบิ่งดู พี่น้อง พี่น้องเลย แต่แม่นโพดแม่นเหลีย สงสัยศาสตร์แต่ ศาสตร์แต่แหนแน่นแต่ฝ่า ศาสตร์แต่แหนแน่นแต่ฝ่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้เก่งคักอีหลาแม่ อีหลาหอนติ ศาสตร์แต่แหนแน่นแต่ฝ่าศาสตร์นี่ก็ได้มาหา มาพอกันคือเก่าเนาะหมู่เฮาสองคน หลาหอนบ่ ก็เปิดพัดลมใส่ทออยู่ อากาศมันหอนเนาะมันได้หอน ศาสตร์แต่แหนเนียนแต่ฟ้า ศาสตร์แต่แหนเนียนแต่ฟ้า ให้หมูหมูมาพ่อยายทุม เก่าแบบนี้เพิ่นมีแห้งเลยพี่น้อง อยู่ทงหน้าคือกัน อยู่ทงหน้ายายทุมก็มี สี่โตสามโต แต่ว่าหมาน้องชายอีกสองโต เลยเป็นห้าโตซ้ำ เขามานี่ก็มีนี่ ตัวหนึ่งอยู่บ้านยายเคน ตัวหนึ่งก็อยู่บ้านยายล่า หูคัก อีหลาคนหู นั่งอยู่ไสกะไปน้ำ นั่งอยู่ไสกะไปน้ำ โพดเหลือ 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 น้ำลายกะย่อยใส่ปุกปุก หืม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  เกาให้เกาให้เกาให้ <laughs> เกาให้เกาให้เกาให้โตถอยโตถอย
โตมาพี่
โอ้ย
โต โต
อุ้ย <laughs> ไปแล้วพี่น้องบ่ได้ฮอด หานาทีจอย